ต่อไปเป็นการแข่งขัน
กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับคู่ที่สิบเจ็ด
ตะกร้อดับเบิล เป็นคู่ที่ห้าวันนี้
ของรายการและเป็นคู่ที่ ห้า ของวันนี้นะครับ เจอกันในสาย
ระหว่างทีมแอร์บอลเสื้อสีขาวกับ
สี่ นะครับแอร์บรอนเสื้อสีขาวฝั่ง
ทีมหจกยอดยิ่งยง เหลืองดำครับ
ทางไกลนู่นนะครับ เจ้าอาร์มเจ้าชิวและเจ้าเก่งนะครับ เจอกับทางหจกยอดยิ่งยงนะครับ ฝั่งหน้าเฟรมนะครับ เจ้าชิวน้อยจับคู่กับเจ้าโชคลงก่อนนะครับโดยมีเจ้า
ทีมแอร์บอลจะได้เป็นฝ่ายส่งลูกเล่นก่อน
โดยมีทางเจ้าโบ๊ทเป็นตัวสอดแทรกอีกตัวหนึ่งนะครับ
นักกีฬา เข้าสนาม
ยังคงใช้ชุดเดิมครับสำหรับแอร์บรอนนะครับ
นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม
เป็นเจ้าเก่งยกให้เจ้าชิวเตะนะครับศูนย์ต่อศูนย์แต้มแรกจะเป็นของใครครับ
เริ่มศูนย์ศูนย์
เจ้าโชคจับเจ้าโชคยกเอง เจ้าโชคโอ้โหครับตะกร้อไม่ลงครับ
ทีมหจกยอดยิ่งยงได้แต้ม
เจ้าโชคทำไมจับทรงเสดิร์ดเสดิร์ดอย่างนั้นนะครับ แต้มหนึ่งต่อศูนย์ครับเจ้าชิวน้อยเสิร์ฟครับ
หนึ่งศูนย์
ลงไปครับเจ้าเก่งเปิดหัวยกมา เจ้าชิวเตะครับโอ้โหเกือบโดนเกี่ยวเจ้าโชคครับ
แอร์บอลได้แต้ม
เกมยกฝั่งสีบุญเรืองน่าจะขี่อยู่นิดๆนะครับส่วนเกมทำและความละเอียดเนี่ย
หนึ่งเท่า
ความละเอียดน่าจะเป็นทางเจ้าโชคมากกว่าเจ้าชิวครับเจ้าชิวใช้ความรุนแรงในสิปัญหานะครับเจ้า เจ้าใช่ครับชื่อชิวเหมือนกันครับโอ้โหทำฟาดเลยครับ
ยอดยิ่งยงได้แต้ม
เป็นชิวทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวผอมๆเหมือนกันนะครับ เจ้าชิวน้อยหจกยอดยิ่งยงเสิร์ฟครับเก็บชัยชนะมาแล้วในนัดแรกนะครับ
สองหนึ่ง
เก่งสีบุญเรืองเปิดยกมาเจ้าชิวโอ้โหเตะเขาไก่ลงเลยครับ
แอร์บอลได้แต้ม
ล็อกกันไปล็อกกันมาครับ
สองเท่า
แอร์บอลแพ้ไม่ได้นะครับ ต้องชนะครับหจกยอดยงถ้าแพ้ในนัดนี้คือโอ้โหตะกร้อดีเลยครับ
ลูกออกครับ ออกเลย สามสอง
น่าเสียดายครับ ก็อย่างว่าครับกรรมการตัดสินไปแล้วนะครับ น่าจะมี กรรมการน่าจะมองไม่เห็นนะครับถึงลงลูกเมื่อกี้ครับ
สามเท่า
น่าเสียดายครับแต่แอดมองว่ามันลงนะครับ เจ้าโชคเปิดซ้ายเจ้าชิวยกไปนะครับเจ้าโชคค้ำฟาดครับโอ้โหไม่แรงนะครับ
ยอดยิ่งยงได้แต้ม
มีโอกาส สุ่มเสี่ยงต่อการโดนทางเจ้าเก่งศรีบุญเรือง เกี่ยวได้นะครับ แบตแอดมินก็เริ่มโลโลแล้วนะครับแบตคนนะครับ
สี่สาม
สี่ต่อสามครับเจ้าชิวน้อยเสือไปพี่เก่งเปิดหัว ยกมาเจ้าชิวเตะโอ้ ยกกึ่งล้นเนี่ยเจ้าทิวนะครับ
แอร์บอลได้แต้ม
เตะดีจริงๆครับ ชอบลูกอย่างนี้นะครับลูกไกลเตะไม่ค่อยดีครับแต่ว่าลูกกึ่งล้นกึ่งไม่ล้นนี่คือเตะดีครับ
สี่เท่า
แต้มสี่ต่อสี่ครับคู่ขี้สูสีครับ มาเจ้าโชคเปิดซ้ายทิวน้อยยกไป โชคยอดทิว โอ้ยเสียดาย
ยอดยิ่งยงได้แต้ม
เจ้าทิวสีบนเรือง เทน้ำหนักไปแล้วนะครับโอ้โหเกี่ยวได้ น่าเสียดายครับเอาสู้ต่อครับแต่ต้นเกมนะครับ
ห้าสี่
แต่ห้าต่อสี่ครับเจ้าทิวน้อยเสิร์ฟครับ เกมเปิดหัว เจ้าทิวเตะโอ้โหเกี่ยวไม่อยู่ครับ
แอร์บอลได้แต้ม
ว่าบันได
ห้าเท่า
แต้มห้าต่อห้าครับเป็นกำลังใจให้ศรีบุญเรืองครับมาไกลครับ เก่งเสิร์ฟเจ้าทิวจับซ้ายยกขวาเจ้าโชคเตะครับเกี่ยว
ยอดยิ่งยงได้แต้ม
ถ้าเตะท่านี้เฮด เอสวิเคราะห์ว่านะครับ ถ้าเตะถ้าเจ้าโชคเลือกเตะท่านี้เนี่ยโอกาสหนึ่งโดนเกี่ยวสองไม่ข้ามเน็ตเนี่ย และสามออกเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับ ต้องบอกว่าลูกทำไม่ร้อยนะครับ ไม่ร้อยทั้งคู่นะครับเจ้าเก่งเจ้าทิวศรีบุญเรืองก็ไม่ร้อยนะครับ ต้องดูที่ว่าใครจะเก็บความละเอียดได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่ากันนะครับหกต่อห้าครับเจ้าทิวน้อยเสือไป
หกห้า
เก่งจับยกมา เจ้าทิวเตะครับโอ้โหเกี่ยวครับ เจ้าทิวน้อยยก โอ
ลูก้ดีครับ
โดนเกี่ยวเต็มเต็มแปรเลยครับ
ยอดยิ่งยงได้แต้ม
ทางเก่งศรีบุญเรืองมองว่าลูกนี้น่าจะออกก็อยู่ใกล้นะครับ
เจ็ดห้า
เจ็ดต่อห้าครับ เก่งศรีบุญเรืองเปิดหัวครับยกมาเจ้าทิว เตะดีครับโอ้โหเจชีครับ
แอร์บอลได้แต้ม
เรียกแล้วครับต้องเรียกความมั่นใจกลับขึ้นมาครับ
หกเจ็ด
หกต่อเจ็ดครับ เก่งศรีบุญเรืองต้องเอาแต้มกลับขึ้นมาครับจะโชคเปิดหัว อยู่น้อยยกไป โชคเตะครับ โอ้โหเห็นไหมครับ
ยอดยิ่งยงได้แต้ม
เสียงครับเตะแต่ก็ยังไม่เต็มเท้าเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าโชคหจกยอดยิ่งยงนะครับ
แปดหก
แต่แปดต่อหกครับทิวน้อยเสือไป เจ้าทิวเปิดหัวเก่งยกมาเจ้าทิวไกล เตะออกครับดีครับเจ้าโชคลากเอง ทิวเปิดหัวโอ้ยอยู่ครับเจ้าโชคลากเองเลยครับ
ยอดยิ่งยงได้แต้ม แอร์บอลขอเวลานอก
ทีมแอร์บอลขอเวลานอกนะครับ ทีมงานเติมมาครับเจ้าเจมส์ศรีบุญเรืองนะครับ ส่วนใส่หมวกซ้ายมือเสื้อดำเจ้าหนุ่ยนะครับ สองตัวตึงสองตัวท็อปท็อปนะครับทีมตะกร้อเราครับของทางอำเภอศรีบุญเรืองนะครับ พยายามติวลูกทีมนะครับ ขอเวลานอกของทางศรีบุญเรืองนะครับทีมแอร์บรอนนะครับ ต้องสู้ครับ
ขอเชิญนักกีฬาเข้าสนามครับ
หจกยอดยิ่งยงได้ส่งลูกต่อครับเก้าต่อหกครับ
เก้าหก
ล็อกลูกนี้ก็จะเป็นเจ็ดนะครับล็อกได้หรือไม่นะครับเจ้าทิวน้อยเปิดหัว ยกมาเจ้าทิวหยอดครับเจ้าโชคลากไปเจ้าโชคเตะไกล โอ้โห
ลูกดีครับ
วิธีตะกร้อก็น่าจะลงเลยครับลูกนี้ครับ โอ้โหเจ้าโชคครับ ภาษาบ้านเราว่าบืนตายนะครับ เปิดตะกร้อแตกมา
สิบ
หลังข้างหลังเลยครับแก้ตัวได้ดีครับ
หก
เก๋งจับยกมาเจ้าทิวน้อยเตะโอ้โห โหดเหมือนกันครับ
แอร์บอลได้แต้ม เจ็ดสิบ
แต้มเจ็ดต่อสิบครับ ต้องยื้อไว้นะครับ เจ้าทิวน้อยเปิดหัวยกไปเจ้าโชค โอ้โหแทงหัวครับเจ้าโชค โอ้โห เอาตัวรอดได้ครับ
ตัวเดียวได้แต้มนักกีฬาท้ายสนาม
เอาตัวรอดได้ครับสิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ
แล้วก็ นักกีฬาเปลี่ยนแดน
เปลี่ยนแดนและพักไปในตัวนะครับ
นักกีฬาพัก
คู่ต่อไปจะเป็นลมญาติบอกวัยรุ่นร้อยเมียเจอกับซอสมหวังนะครับ
ใส่ลงลงคู่แอนแล้วเนี่ย
รักษาแผลอยู่ครับ
บอกแล้วได้ตังค์สีเดิมไปเยอะไง
วันนี้น้ำเขาได้นิดน้อยนะครับเบียร์
โอ้ไปเอาเบียร์ไม่กินเนี่ยได้เงินไรอ่ะ เดี๋ยวเบียร์ไม่กินเนี่ย
เสียงานสีบุญเรืองมาแล้วนะ
อ่าชื่อใช่ เฮ้ยสวัสดีครับเดี๋ยวเบียร์ไม่กินก่อน ราคาก็จะได้
แต้มสิบเอ็ดต่อเจ็ดเปลี่ยนแดนนะครับ
ได้ เบียร์เบียร์มากินก่อน
ต้องแก้เกมกันก่อนนะครับทางเซเว่นแอร์บรอนซ์นะครับ
คู่นี้เป็นที่ห้าคู่ที่ห้าในรายการวันนี้นะครับ ในรอบแรก พรุ่งนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ รอบน็อกเอาท์ แล้วก็รอบรองชนะเลิศพรุ่งนี้ พัตเตอร์จากไฟบ้านรูปหล่อนะครับ ไอ้บอลเขาเป็นตัว เชิญนักกีฬาเข้าสนามครับ
นี่หรือเปล่า เออ
ขอบคุณมากครับที่ทำตามระเบียบ นักกีฬาทั้งสองทีมพร้อม สิบเอ็ดเจ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ดครับเซเว่นอีเลฟเว่นปากซอยบ้านเราครับเจ้าทิวน้อยหยอดพี่เก่งจับยกไป เจ้าอาร์มมาใหม่ครับโอ้โหลูกเตะมีมิติมากขึ้นครับ
ไอ้บอลได้แต้ม
น่าจะมาตั้งนานแล้วนะครับ มาสายไปหรือเปล่าครับ ถ้าเตะอย่างนี้นี่คือ ขู่ทางหจกยอดยิ่งยงได้นะครับ วัดกันมันกับทางเจ้าโชคครับ
แปด สิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดครับ โชคเปิดลากเลยเด้งไกล โอ้ไม่ทันแล้วครับบอกแล้วไงครับ
ไอ้บอลได้แต้ม
เจ้าโชคทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ทางเจ้าเก่งศรีบุญเรืองเห็นนี่น่าจะแก้ได้ตัวเดียวนะครับ
เก้า สิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดครับไม่ห่างครับ จิวน้อยเปิดยกมาเจ้าโชค โอ้ว่าแล้วไงครับ
ไอ้บอลได้แต้ม
มีโอกาสที่จะเตะเสียเตะพลาดเยอะครับถ้าเตะท่านี้นะครับ คือถ้าเจ้าทิวยกไม่เข้าสู่นี่โอกาสแก้มันยากครับ ต้องมีความหลากหลายครับ ใช้ความหนักอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
สิบสิบเอ็ด
สิบต่อสิบเอ็ดแต้มเดียวครับ เปลี่ยนฝั่งมาได้สามแต้มเลยครับ ทิวน้อยจับยกมา เจ้าโชค โอ้โหหลากหลายครับ
ยอดยิ่งยงได้แต้ม
ยังห่างรักษาระยะห่างแค่สองแต้มเองนะครับ ล็อกลูกนี้ก็จะเป็นสิบเอ็ด สิบสองนะครับตอนนี้คือสิบ
สิบสองสิบ
ต่อสิบสอง สิบสองต่อสิบนะครับ เจ้าอาร์มเปิดหัวพี่เก่งยกไปเจ้าอาร์มไม่ได้เกี่ยวครับอย่างนี้ครับ อาวุธหนักมันแลกกันแล้วครับ
ไอ้บอลได้แต้ม
ชอบเก็บตัวเด็ดๆไว้ทีหลังนะครับทีมแอร์บรอนนะครับ
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดต่อสิบสองครับ เดี๋ยวพิซซ่าคอมมูนีก็มาครับเจ้าทิวจับ ยกมาเจ้าโชค ยอดเจ้าเก่งเห็น โอ้โหดีครับแก้ได้ครับยื้อต่อครับเจ้าโชค โอ้โห
ลูกออกครับ
ออกเลยครับโอ้โหเจ้าโชคชิงลงมือเตะเสียไปเองครับ
แอร์บอลได้แต้ม
ชิงลงมือเตะเสียไปเองครับ ทุกอย่างกลับมาเท่ากันแล้วนะครับ จวนเจียนครับยืนไปยืนมาครับสุดท้ายเป็นทางแอร์บอลครับเก็บชัยได้แต้มไปนะครับ น่าจะเป็นทางเจ้าเก่งสีบุเรืองเสิร์ฟหลักนะครับ
สิบสองเท่า
สิบสองต่อสิบสองครับ ทุกอย่างเท่ากันครับ เก่งเสิร์ฟไปเจ้าโชคเปิดเขายากเอง โอ้โหนี่ไงครับไม่เปิดครับ
แอร์บอลได้แต้ม
โมเมนตัมของเกมมาฝั่งทางแอร์บรอนแล้วนะครับมันครับความมันละอู่แล้วครับ เอาเก่งสีบุเรืองก็มองเห็นจุดโจมตีแล้วครับ
สิบสาม โอ้ขอเวลานอกขอโทษ
ขอเวลานอกนะครับสำหรับหจกยอดยิ่งยงนะครับ
ทีมยอดยิ่งยงขอเวลานอกครับ
เก็บชัยชนะนัดแรกไปแล้วนะครับ นัดสุดท้ายของหจกยอดยิ่งยงจะเจอกับรวมญาติบวกวัยรุ่นร้อยเมียนะครับ ก็จะเจอทางเจ้าอ้นสมันน้อยครับเจ้า
คู่ต่อไปนะครับรวมญาติ
ซุปเปอร์แม็กกับทางเจ้า
บอกวัยรุ่นร้อยเมีย กับทีมสอสมหวังนะครับ
ไทเกอร์นะครับ
วอร์ม
ซึ่งจะเตะในคู่ต่อไปเหมือนกันครับสอสมหวังกับวัยรุ่นร้อยเมียนะครับ
อบอุ่นร่างกายได้เลย
ชื่อก็ตั้งยาวเหลือเกินนะครับไม่ไม่เห็นใจแอดมินหรือว่าแอดมินจะจำได้หรือเปล่าครับ แต่เขาก็คงบอกว่าเป็นปัญหาของแอดมินนั่นแหละครับ
เชิญนักกีฬาครับ
สิบสามต่อสิบสองครับ เจ้าโชคล็อกไม่อยู่นะครับ
นักกีฬาพร้อม สิบสามสิบสอง
สิบสามต่อสิบสองครับเก่งสีบุเรืองเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปโอ้เท่าเน็ตโชคแตกลูกเสิร์ฟครับ เสิร์ฟดีก็ได้แต้มนะครับ
แอร์บอลได้แต้ม
เอาเจ้าอาร์มยิงลงลงมาเนี่ยครับมีผลกับเกมนะครับ
สิบสี่สิบสอง
ขึ้นแต่ยังไม่พลาดเลยครับสิบสี่ต่อสิบสองครับ โอ้โหนิดเดียวครับเจ้าทิวน้อยเรียกเลยนะครับ
ยอดยิ่งยงได้แต้ม
ในสนามเหลือเจ้าทิวแค่คนเดียวนะครับแอนไม่หลงแน่นอนครับ
สิบสามสิบสี่
สามต่อสิบสี่ครับ เจ้าทิวน้อยเจ้าอาร์มโอ้โหล้นเฉยเจ้าโชคหมูหกไหมได้ไหม โอ้โหโชคทำพลาดไปเองครับ ทำหมูหกไปเองครับ
แอร์บอลได้แต้ม
เมื่อกี้ดังเจ้าอาร์มยิงลงสารภาพบาปไปแล้วนะครับ
สิบห้า
ได้แต่มองนะครับ
สิบสาม
สิบห้าต่อสิบสามที่เก่งสีบุเรืองเสิร์ฟครับ เปิดไปโอ้โหออกนิดนึงครับ
ลูกออก ยอดยิ่งยงได้แต้ม
<laughs> สีสันครับเจ้ากีนะครับมาครับ <laughs>
สิบสี่สิบห้า
สิบสี่ต่อสิบห้าครับแต้มเดียวเท่านั้นครับ
เสียครับ อย่าออกนอกแนวนะครับแนวเส้นข้างครับ
เจ้าโชคเสิร์ฟไม่ข้ามไม่พอครับเสิร์ฟเสียด้วยครับไม่ออกข้างนะครับคือไม่ให้เข้าเส้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะไปเสิร์ฟข้างๆได้นะครับ
สิบหกสิบสี่
เก่งสีเบืองเสิร์ฟไปเจ้าทิวจับขวายกมาเจ้าโชคเตะตีหัวเก่งจับยกไปเจ้าอามต้องเอาโอ้ยโอ้ยโดนเกี่ยวเจ้าโชคเฉยครับ
ยอดยิ่งยงได้แต้ม
แก้ไปเตะดีแล้วนะครับโอ้โห โอ้เจ้าโชคมากับดวงเลยครับเมื่อกี้ครับ โอ้ยังอยู่ครับแต้มยังไม่ทิ้งห่างครับ
สิบห้าสิบหก
สิบห้าต่อสิบหกครับยังไม่ทิ้งห่างครับ เจ้าทิวน้อยเจ้าอามเปิดหัวเก่งยกไปเจ้าอามเตะโอ้โหโอ้โหเกือบโดนอีกแล้วครับ
แอร์บอลได้แต้ม
ดูเมื่อกี้ยกโอ้โหยกแทงเยอะไปครับ ตามไม่ทันลูกลงไวครับดีครับ ดีที่เจ้าอามวิ่งลมยังทำไม่ทันนะครับ
สิบเจ็ดสิบห้า
สิบเจ็ดสิบห้าสองแต้มแล้วครับ เก่งเสือไปเจ้าโชคกับเขาลากเองตีเกี่ยวเก่งจับ ยกไประเบิดลงแน่นอนเจ้าอามระเบิดโอ้โห
แอร์บอลได้แต้ม
ต้องขอโทษเลยครับ เตะดีครับเตะดีครับ เจ้าโชคครับข้ามเขียวไม่ไม่ตายนะครับเวทตะกร้อขนาดนี้ครับ
สิบแปดสิบห้า
จะมาตีหัวจะมาข้ามเขียวนี่ยากครับ เจ้าทิวทัน เจ้าอามเปิดเก่งยกเจ้าอามโอ้โหลุ้นไปเจ้าทิวจับเจ้าทิวยกเจ้าทิวตีหัวไม่ตายโอ้โหดีครับ
ยอดยิ่งยงได้แต้ม
เจ้าทิวลากเล่นเองเลยครับ
สิบหกสิบแปด
สิบหกสิบแปดครับเจ้าทิวน้อยเสิร์ฟมาเจ้าอาร์มเปิดหัวพี่เก่งยกไปเจ้าอาร์มเตะโอ้ดีครับ
ลูกดี
ลูกไปแบบ super slow motion เลยครับ
แอร์บอลได้แต้ม
ลูกไปแบบ super slow motion เลยนะครับ เห็นทิศทางอย่างชัดเจนครับ
สิบเก้าสิบหก
สิบเก้าต่อสิบหกต้องการสองแต้มครับ เสิร์ฟไปเจ้าคิวเปิดหัว ยกมาเจ้าโชค โอ้ขึ้นแท่นเลยครับ
แอร์บอลได้แต้ม
แมตช์พอยต์แรกของเกมครับ ต้องบอกเจ้าโชคเตะพลาดไปเยอะครับลากเองก็พลาดครับ
อีกแต้มเดียวเกม
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ต่อสิบหก
สิบหก
ต่อสิบหกนะครับ เก๋งสีบุเรืองเสิร์ฟไป คิวจับไม่แตกครับเจ้าโชคตีหัวโอ้โห
ยอดยิ่งยงได้แต้ม
หัวหลังก็มีครับลูกเล่นเยอะเหลือเกินนะครับ
สิบเจ็ดยี่สิบ
สิบเจ็ดต่อยี่สิบครับ เก๋งจับพี่เก๋งยกซ้ายเตะแก้ครับ โอ้โห
ยอดยิ่งยงได้แต้ม
สิบแปดต่อยี่สิบครับ มีโอกาสล็อกอีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าล็อกครั้งนี้ไม่อยู่นี่หวาดเสียวต่อการ
สิบแปด ยี่สิบ
ล็อกครั้งเดียวเท่านั้นครับ เจ้าอาร์มยังลวงเปิดเก่งยกไปน่าจะโอ้โหไกล คิวโอ
ลูก้ดี
ล็อกไม่อยู่ครับ
เกมครับผลการแข่งขันทีมแอร์บอลชนะทีมยอดยิ่งยงด้วยสกอร์ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปดนักกีฬาสัมผัสมือ
จบเกมไปแล้วครับเป็นชัยชนะของทางแอร์บรอนครับ ชนะยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด นะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ครับ เก็บเป็นชัยชนะไปของทางหอไอ้เป็นทางของแอร์บรอนครับเก็บชัยชนะนัดนี้ไปได้นะครับก็ไปวัดกันในนัดที่สามนะครับ สำหรับทางทีมแอร์บรอนหจกยอดยิ่งยงชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับคะแนนเท่ากันนะครับ ผลต่างไอ้ผลชนะแพ้ชนะเท่ากันนะครับต้องวัดประตูไอ้ต้องไปวัดคะแนนได้เสียกันอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคู่ที่สิบเจ็ดของรายการจบไปแล้วเมื่อกี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ